สวัสดีครับ ชาวคริปโตคาไทย วันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูการประมูลอู่ แล้วก็การคำนวณ ว่าเราลงไปแล้วได้เท่าไหร่ วันนี้นะล่าสุดเนี่ย บาร์เซโลนานะ ตอนนี้ pool ที่นำอยู่คือ pool สอง อันเนี้ยยอดเอ่อเงินเงินที่ใส่ลงไปใน pool นะ สมมุติว่า คุณลงไป หนึ่งร้อยเนาะ หนึ่งร้อยสี่คาสมมติสมมติ เดี๋ยวก็คือคุณเอาหนึ่งร้อย จำนวนเงินคุณอะ คูณร้อย เสร็จแล้วหารด้วย ปริมาณเงินที่อยู่ในพูนะครับ ลงร้อยหนึ่ง คุณจะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวพาไปดูเนี่ย อันนี้ผมโพสต์ไว้ในกลุ่มนะ อันเนี้ยตอนนั้นผมประมูลของกลุ่มเอ่อขอโทษ อู่กรุงเทพเนาะ ในปริมาณเงินผมอะที่เท่ากันหนึ่งร้อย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 ของปารีสมะนิลาตัดทิ้งไป เนี่ย มันได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ อันเนี้ยของปักกิ่งเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยเกือบเท่าตัวเลยนะ อันเนี้ย ศูนย์จุดศูนย์สาม แล้วคุณก็มาดูอ่ะผมขอพาไปดูล่าสุดเลยดีกว่า วันนี้ยังไม่ได้อัปเดต ผมอัปเดตล่าสุดคือวันที่ยี่สิบแปดนะ ก็คือ อันเนี้ยทุนผมเนี่ยตั้งแต่ประมูลครั้งแรกเลยนะผมไม่ได้ซื้อต่ออะไรใครมา ถามก่อนว่าคุณลงเสร็จแล้วอะเนี่ย คุณได้เอ่อ เมื่อกี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง เนาะ จะน้อยกว่าผมอีกนะ ผมเดาๆว่า เหรียญนิดๆเพราะว่าเดี๋ยว ตอนอู่ มันครบเนี่ย ทั้งหมดอะยี่สิบอู่ใช่ไหม ไอตอนแรกอะ ที่เติมน้ำมันนะครับ มันหารยี่สิบเนาะ อู่อันนี้คุณลงไปเสร็จ มันโดนหารสี่สิบ ซึ่งเดี๋ยว พอเอ่อหมด ประมูลอันเนี้ย ยี่สิบอู่เนี่ย ผมยังไม่แน่ใจว่าประมูลเสร็จอะ อู่มันจะขึ้นไปที่คาร์เวิร์กช็อปเลยหรือเปล่า งั้นเดี๋ยว จบประมูล ขอโทษนะตอนนี้เหลือ อีกสองชั่วโมง สี่สี่นาทีก็ประมาณ ห้าทุ่มของบ้านเรา เดี๋ยวมาอัปเดตวันหลังให้แล้วกัน คร่าวๆผมบอกกันเลย อู่บายเซน่าตอนนี้ไม่น่าลงละ ไม่ได้ฟันธงนะ แต่คุณลงไปเสร็จอ่ะอ๋ออันนี้แปดห้าหนึ่งแล้วเดี๋ยวผม refresh ให้ใหม่สิ เพราะบางคนเอ่อเข้าอย่างเดียวแต่คุณไม่รู้ว่าคุณเอาตังค์ลงไปอ่ะคุณได้กี่เปอร์เซ็นต์ อ่าผมอัปเดตให้ใหม่นะครับ สมมติคุณลงไปร้อยเนาะ คูณร้อย หาร แปดห้าสองศูนย์สองสอง ราวๆนี้คุณจะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ ก็ การลงทุนมีความเสี่ยง พิจารณาดูดีๆก่อนเอาเงินลงทุกครั้งนะ อันนี้ไม่ได้คลิปการแนะนำการลงทุน ผมแค่มา ทำดูว่าคุณลงไปเนี่ย มันจะได้เปอร์เซ็นต์กลับมาเท่าไหร่ จริงนะบาร์เซโลนาเนี่ยผมบอกเลย อย่าใส่เลย เพราะว่าโอ้โห เปอร์เซ็นต์น้อยมากเลย อยากลงอยากมีทุนในอู่ค่อยๆศึกษากันนะครับผม เอายอดที่แบบน้อยๆอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเลยพวกนี้ดีกว่า อย่าง car workshop ของเอ่อ เนี่ยปักกิ่งเนาะตอนนั้นนะเห็นไหม เขาลงแค่สามแสนเอง ผมใส่ไปร้อยหนึ่งเนี่ยผมได้กลับมา ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ มีอะไรเม้นข้างใต้นะครับ ก่อนคุณจะซื้ออะไร ศึกษาให้ดีๆก่อน ว่ามันคุ้มทุนกับคุณไหม ก็วันนี้ขอตัวนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ